ผู้สาวเว้ากับแสงจันทร์ปานแม่นคู่มันกัน คำหนึ่งกระดาสองคำกระหาย บุญคุณที่แสงจันทร์ซุบเรื่องครอบครัวเขามา บ่ขึ้นเห็นจักหน่อยเลย
เอาเจ้าจมยังไง
เมื่อยกับเมื่อย
เอา
ไปเล่นสาวว่าคุ้มค่า
เป็นยังบ่คุ้มค่ะ
ผู้สาวว่าน้ำบ่มวน
เอากระมวลปานนันตัวเนาะ
มวนจังไหนสองข้ามกับหูขี่ สามข้ามกับบักหัวลาน
เจ้าหัวล้านอีหลีบ่บัดนี้
คู่มันกันเขาบอกว่าจังสั้นดอกจอย
โอ้
ไอ้แสงจันทร์ อย่าไปถือไปซ่าเขาต่อสาวเรือไทยเขายังเป็นเด็กน้อยอยู่
เด็กน้อยจังไหนเดี๋ยวเนี่ย ข้าจะผัวไปลูกเก้าคนแล้วอีหรือไทยนั่นน่ะ
กะเด็กน้อยตัวนั้นก็เกิดรุ่นเจ้าไหม เอาจังสี่สาน้องว่า เงินเอามีในธนาคารบ่อึดบ่อยากเจ้าสิไปคิดยากเห็นยัง
มีเงินกับเพียงผู้สาวว่ามักสิสร้างประโยชน์อย่างภาษาเงิน
เอาใส่เงินมันเป็นประโยชน์มันบ่ไอ้แสง ให้เจ้าไปเบิกเงินในธนาคาร จากสองล้านสามล้านก็ว่าไปไอ้
เป็นจังไหน
บัดนี้ ไปฟาดหัวพ่อตามีกับยายจอยคนต้องทุกข์จังสั้นเห็นเงินมันต้องตาตัวอยู่ลอยแสง สาวเรือไทยน่ะไปไสบ่รอด
ไปเบิกเงิน ไปฟาดหัวแต่ไม่ย่าจอย
เออ
<laughs>
มันถือใจคักเนาะ
ตาคบกันมา มึงบอกเป็นคนมือนี่เหรอวะ
เอาซื้อมือว่าเป็นอย่างสนะ
เป็นกิลีดวะ
แต่ว่า
ฮะ
สิไปบ้านพ่อแม่ผู้สาวตัดผมทรงไม่รอๆนี่แหละไอ้
ไอ้ ผมว่าคันสิไปหาแม่ผู้สาวนี่ต้องหามือไปพร้อม
อืมกูว่าจะปรึกษามึงอยู่
เออผมมันเก่งอยู่แล้วเรื่องนี่ผมบวชศึกไม่ไม่ด้วย
อืมอืมเอาจังไหนเอาไหนจ้ะ
เอาจังสี่ผมว่าต้องเอามือ สองคำเดียนเก้า
เดือนเก้า
เออ
คือสิเอาเดือนพ่อมาเดี๋ยวนี้ไอ้
เฮ้ย มันพ่อหมาตัวจอย
โอ้ไอ้มูจักยังไงหมามันดีได้
อืม
มันเอาหูจักยามแต่คนนี่เอาบ่เรียกยามได้
อืม โอ้เป็นมงคล
เออ
<laughs> บอกต้อยกับว่าเป็นคนมือนี่เหรอวะ
เอาซื้อมือพ่อเป็นยังไง
<laughs> เป็นขี้กระเดียนวะ
โอ้
<laughs> นี่ลั่นไทยบ้านเอ้ย
ครับ
ครับไอ้
อ้ายจะไปธนาคาร
ครับ
เบิกเงินเบิกทองมาหลายๆไปฟาดหัวแต่มีย่าจอย
แม่นแล้วไอ้
นัดมือนัดวันแต่งการแต่งงานให้จันจ้อ สาวลือไทยจะไม่ไหนไม่รอด
จะไปใส่บ่รอดเป็นของเจ้าหมดละละไอ้แต่เพียงผู้เดียว
<laughs> รอพี่สักครู่นะ
ครับ
หีหี
ผมก็จะไปเบิกเงินด้วย ครับ
ปะเฝ้าน้ำหลังไอ้แสงจันทร์ไปเถอะปะ
อ๋อ โอ้ยมันยากเถอะบุ้ย
แสงพิรุณเรื่องลา พอปันเอาหน้าวา เห็นลุงป่าผู้มานาง ฝากความหวังเด้อพี่น้องผู้มาจ้องทัศนา สุปันโนปริตโตยอ่อนลา ในพรวาสุภาษิตปฏิตังปริตังตุมหังพลังขีดเป็นมิตรแฟนแผ่นอุ้ม เวลาตุ่มในพุ่มพื้นไว้สังขารในยาวยืนสถายืนออบอ่อนทรง นอนหรือนางยาสงองสะเคคงสิบงชี ตุลีอุ้มให้ซุ่มเลิง ใส่งามงามผู้น้อยเกิงเวลาเลื่อมพระเพิ่งแต่งกระจกแย้งจะแปลงหาอุ่นอุ่นลาเพราะว่ายิ้ม กองสนิมอย่ามาไกล ในอปีจันลายอดพอใดอย่ามาผ่าน ลูกหลานส่งคำอวยพรกินลือนอนอยู่ทินบ้าน สำราญคู่ สู่สุขคน เจริญเลิศ
ลานางเอ๋ย ละขันได้ยินเสียงหาย ตามสายลม วอนวีวอน ฝากให้หนูบางอ่อนผู้สาวทุกทั่วนะมาเป็นเพื่อนว่ากล่อมใจ ขอขอบพระคุณเจ้าของดวงดอกไม้ มอบให้พี่ ดีใจหลาย กับทั้งพวงมาลัยพี่บ่ลืมเด้อน้อง แฟนที่เอามาของขอแรงใจให้พี่ทุกราตรีคิดพอนะอยากมาเยี่ยมอีกเทื่อสอง ฝากเสียงลามอบแด่น้อง น้องแด่น้อง จากพี่ เป็นของขวัญ เป็นสำนวนความจริงพี่กลั่นกองมาเว้า ขอผู้ชาดวงใจเจ้าที่เคยเอาใจซอยคอยถ้าสู้ส่งคำ ให้ลำอายได้โด่งดัง ลาน้องสาว ให้น้องรับรู้บ้าง ว่าตัวพี่คะนึงหา ฝากตามสายลมมารองกล่อมแฟน แฟนผม เออ เสียงอ่อนฝากลมมาแฟนแฟนจ้า ผมขอบคุณ มาลายพวงนั้นหอมกลุ่นที่ท่านการุณและยื่นส่งให้ผม กลิ่นหอมชื่นใจ ผมยังและเก็บไว้คอยดม ของฝากจากทุกชมรมที่มอบให้ผมไม่ขอลืมพระคุณ อบอุ่นใจเหลือขนายิ้มทางน้ำตาเพราะความภูมิใจ รางวัลที่ผมนั้นได้คือความจริงใจจากแฟนทุกคน ฝากเสียงกราบลงแทบตักมอบแด่แฟนที่รักทุกแห่งทุกคน ที่ให้ความเมตตาเชียร์ผมมาเป็นบุญมากล้น ยังรักคิดถึงทุกคนผม ภักดีขอขอบคุณแฟนแฟน แฟนสวยสิถือไม่บ่ปล่อยแฟนสวยสิถือไม่บ่ปล่อยสิคอยเป็นผู้รองและนางน้องผู้เชียร์ยามหมดเปียละครับกองค่อยเหงาเอาเสียงลอยไปหาไว้ส่งมาถึงเพื่อนเดือนนกตุ่มมอละสุมบัดปานเดือนนกตุ่มมอละสุมบัดปานเสียงหวานหวานบักไอายสิมาพอสู้ยามดุดดังน้ำไหลเดือนลงไปของฝากแทนมาเลยที่ส่งไปคอยช่วย ด้วยบุญนำพาลูกชาวนาหนุ่มบ้านดอนจากบ้านเหมือนนกไรคอนได้สัญจรอยู่วงการจากแผ่นดินบ้านเกิดนี้แต่เลิศแสนทรมานโชคดีที่แฟนสงสารได้อยู่วงการสมความตั้งใจ ไปหลายปีอยู่วงการนี้เหมือนมีกำบังเพราะอยากเด่นอยากดังที่เคยหวังคิดครั้งก่อนมาโชคยังดี ที่แฟนมีเมตตาหากโด่งดังกองฟ้าผมขอสัญญาจะไม่ลืมพระคุณ ม มีใจใส่ซองบรรเลงให้มีใจใส่ซองเสียงที่จากพี่น้องยังดังกองอยู่หูยังคิดหูบ่ได้หลายเรื่องคุณถือเป็นบุญของผมมันซอยคอยสู้ไว้แฟนเนี่ยไตที่เคยไปถูกมองผมยังนอนคิดพอบ่ลืมได้ทอมินชีพบ่สิ้นดินบ่เกินมาบางตราบยังมีชีวิตสิบ่ลืมพระคุณทางสิบ่ลืมพระคุณทาน
หัวใจฉันมันรักเธอนั้นน้อยมากเพียงไร ใจฉันว่ารักเธอนั้นยิ่งกว่าใครใคร สุดที่จะอ้างอะไร แม่น้ำดอนไพรหรือว่าคุณเขา คำสันบรรยาย บอกได้ไม่ไกลตาย ลองเอาล้านคูณสิบคนรักจะหนักหรือเบา หารด้วยหนึ่ง มีเธอแค่นั้นนับเอา ไม่แบ่ง ใครเขา หัวใจให้นางเดียวของยิ่งที่ใช้จองคนเดียวบ่ไหววันมีเพียงเจ้าทอนั้นกันนั้นบ่นับหาฟ้ากว้างกว้างให้กับฟ้าดูสวยด้วยพี่มีใจเดียวหากหลายคือเจ้า มีบางวันหากจะหนักหนักเขายังใช้ติเขาบอนภาพคุณรักสะท้อนนอนแล้วก็คือฝัน นอนสั่น ฝันไปว่าเธออำลา เธอเข้าวิวา นั่งเฉิดหน้าเจ้าเบาล่อเล่า แขกเรือเต็มบ้านล้วนแต่คนเมาเมา ในฝันเศร้า ฉันก้มหน้าน้ำตาก็ไหล เสียงแม่เรียกลูกจ้าลูกเป็นอะไร ลืมตามาได้ นอนเถิดแม่อย่างอื่นไม่เคย ก้มกราบพระ ขอให้ฝันร้ายกายดี คิดดูที่แม้แต่ฝันฉันยังเสียใจ ว่าบ่อนใดไม่มาน้ำตาซึมอุ้มมันกอดแน่นๆเห็นร่างผู้คิดถึงยิ่งอื่นอื่นพี่บ่หักบ่ถึงตัดออกตาปัญหาเสียเวลาสิไปคุยพี่หักหลายคือเจ้า สายลมวาวปีเก่าจะลาลับไป ใจคิดถึงหวนคนึงแต่หน้าคนไกล ปีใหม่ไม่เที่ยวไม่ไป ไม่อยากมีใครมาเดินเกี่ยวแขน เธอละจ้า รู้ไหมฉันทรมานใจฉันให้เธอสิบล้านเธอให้ฉันไม่ถึงสามคะแนน ปีไม่ผ่านมาหรือยิ้มลาใครเดิมเกี่ยวแขน แอบมีแฟน จีบให้นอนั่งโอ้ให้กัน ย่ำใดนั้นสิขึ้นฝากคำอยากตัวลอยใดซ้ำไปตามคืนครัวหา นอนก็ฝันนั่งก็อยากพอนาอยากไปนั่งเฮียงเฮียงได้ฟังเสียงที่ใช่หากคิดถึงกันหนึ่งโลละ
มองแม่หาแม่ฟางพร มันเป็นกลุ่มสีบางบางยืนกลางแก้งย้ำเจ้าตุง คุณพ่อเอ๋ยแสงแดดส่องเห็นหลังผู้ตามองดูเฮือนและเหล่าในยามเจ้าแห่งสะอ่อน เย็นจากกายใจรุ่มร้อน น้ำที่มีปัญหาแนวมันกา อยู่ในใจส่วนลูกสาววัฒนรุง มาคิดดูตอนเขามัน เอาหรือบ่เอาว่าตามันหรือใต้นั้นบ่หู เรื่อง รู้สึกว่ามันคาเคียงหามันเพียงว่าบ่พร้อม สิยอมบอมพ่อใหญ่ มี ตามี เท่าเอ้ย อ้าว แม่นสร้างโลกอีหยังอยู่ก่อนเดี๋ยวนี้คือพ่ให้ลูกให้เมียปรึกษาอีหยังแน่ เท่าเอ้ย เขามาหมั่นลูกสาวแล้วคำเดียวบ่ท่านบอกแม่นบอกเจ้าว่า
อืมมองลูกสาวเขาสิมีแห้ง
ฮ่ามันว่าบ่พร้อมเฮาก็ได้รับแล้วจักสิเว้าว่าจังไดสะเดเท่า
อันนี้ก็แล้วแต่หัวหน้าครอบครัวแล้วเขาบ่มีสิทธิ์สิออกเสียงดอก
โอ้ย เจ้าสิให้ข่อยเป็นไงสะบ่ซุมื้อนี่
โอ้ยเจ้าก็ใหญ่มาแต่ไหนล่ะส่งเว้าคือเลยท้อง
เจ้าก็เป็นบางเลี้ยงบางเล่าเนี่ยเปียงเขาเอาจังสี่ซักข่อยว่าหาอีไทยมันมาแต่วัดแล้วข่อยว่าอยากถามลูกเข้าเบิงแน่สันเด
เอาจังได เออ
หาหอดมือหอดวัดมาแล้วมันบ่เอามันสิยากเด้ข่อยว่า
ห้อยขันมันเอามันสีมันยากที่เท่า
อันตี้มันมาไป
ห้อยมันสีบ่มาแล้วบอกปานนี้มันสิไปสั่งยังอยู่ก็พ่อก็แม่มันแถวัดว่า
อืม
ไอ้แสง
ข่อยอยาก
เฮ้ยจอย
ครับ
ลูกสาวเขาคือเปลี่ยนเสียงวะ
ฮอดเฮียนเพิ่นไป เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิขึ้นไปถามเบิ่งก่อน
ด้านมันละเขา
โทษครับบ้านหลังนี้หมาอยู่บ่ครับ
ว้าย
เอาคือวางสัตว์เนาะหัน
ปาด เขา
เออ
ฝากตีนไปตามล้มเตะปากมันจักบาทได้เพียงไร
เออเป็นมาบ้านคนกับมีมารยาทเนี่ยเด้อตีนหยุมหน้าเอิกจักบาทได้กว่า
โอ้ เสียงคนหรือเสียงหมาครับเฝ้ายุ่น
ว้าย บอยอีดากี้เขาไม่เท่า
ห่วยขึ้นมาทั้งผีเซี่ยวขันสิเบ้าจังสันเออ
เออ
เนาะเถ่าเนาะ
กันถือกันยงสั่นหมอ
โอ้บักฮารวบมึงเฮ้ย
โอ้ หวัดดีครับคุณพ่อ
เออ
คุณแม่ครับหวัดดีครับ
บักพ่อบักแหงมึงกูว่าเป็นผู้ใด
จะเลื่อนอาหารจะเลื่อนอาหาร
ไอ้เสียงผมใส่เอาเงินมาฟาดหัวเห็นครับ
โอ้ยจะเป็นมึงซื้อปอบทื่นใส่มึงนะ ฟาดโต๊ะกับมอมกูให้เป็นหวัดบ่ทันเศร้าอยู่ ฮะ เออเออเออ
ว่าแม่ลูกหลานอีนั่น
มันเป็นแข็งแข็งแกแดงนะเออ้
เอ ยถ้ามึงเนี่ยกว่าจะเป็นลูกเคยมันสะกดนี่ละ
เออ อันผมเออขันลูกสาวพ่อกูเสียวแม่สูนี่ละหายเลย
เว้ย
พอ จะเห็นว่าผู้ใดมาไหม
ผู้ใด
ไอ้แม่จะบ่เบิ่งถึงเป็นผู้ใดมาลูกเขยเจ้าตันมาแม่
นั่นถึงบอก
คุณแม่ครับ
เอ้ย
หนูวายครับ
โอ้อย่างเนาะ
ไหวเมลูกแสง
คุณพ่อผู้ใหญ่ครับ หนูวายครับ
เออจะเลิศอาหารหัวลานพร้อม
อย่าไปทราบพ่อตะลูกอ่ะนั่งหนังซ้ำเองแล้วจังคุยกันกับแม่ก็ได้ดอก
เขายกกะลิ่มกะเลียแล้วเขา ไม่ใช้เกาจะออกได้ไหม เฮ้ย
คุณแม่ครับ
อืม
แสงจันทร์เดินทางจากบ้านนาดี กว่าจะถึงบ้านเฮาคุณแม่
เป็นอย่างลูก
เมื่อยเหลือเกินคุณแม่
โอ้ย ลูกเอ้ย เศร้าเมื่อยเราจังค่อยเว้ากับแม่ต่อกันให้ดอกลูกแสง
คุณแม่ครับ แสงจันทร์เดินทางมา เป็นน้องฝากพ่อตอนคุณแม่พ่อ
โอ้ย ไม่อย่างลูกบักหมากแข็งบ่
มันยิ่งกว่านั้นคุณแม่
เอ้ยไม่อย่างใส่นะลูกแสง
จอย
มันยังไง
จอยไปเลย
โอ้ ว่าคือคือจะไงเบาอยู่บ้านบ่ครับเงินฟาดหัวบ่ครับ
อือ
เออเห็นยังสั่นละจอย
เอาไปหนึ่งพัน
มันมาปึกแท้
โอ้ฟาดหัวเลยทีละพัน
ให้คุณแม่เหมือนเลยครับ
โอ้ไอ
อุ้ย
เขากับแผนการเขาพอดีเลยไอเซ็งจัง
โอ้
โอ้ย
จังเป็นแม่ดีใจ
อย่า มาพี่ถอยนั่ง
กูรอไปเดิน
อย่าที่เก็บผู้เดียวได้ไหมล่ะเนาะ
รอสุดๆแล้วไอ้
พ่อ แม่นี่เป็นเพียงเล็กน้อยครับเมื่อวานนี่พวกผมซื้อขี่หมากินหลายคนนี้ครับ
ปานนั้นที่พ่อ
โอ้ลูกแสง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 แสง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 เงินจังไหนกับมาไหลกอดอดแต่ละแสงหัวล้านหัวล้านหัวล้านโอ้ยลูกหลา ก่อนคำก่อนคำอีพอโอ้ยท้องท้องท้อง บุ้ยเหลี่ยมไปเบิดชูหมองชูแจเอาโลด <laughs> คนจังไหนมาเหลี่ยมก็ดอกกระเดียแท้พี่ เฮ้ยเถา เจ้า
คุณคุณคุณแม่ครับ
ลูกแสงเถ่า หุ้ยลูกถามน่ะนะ
ข่อยได้ยินอยู่
ได้ยินเจ้าคือบ่ว่าจังไหนอยู่นี่
ไอ้ หูข่อยฟังมือข่อยนับ
คุณแม่ครับ
<laughs> แม่ได้ยินอยู่ลูกแสงเว้ามาโลด
ห่วย
ลูกหลานกินข้าวกินน้ำแล้วติ
แสงจันทร์หน้ามือนี้ อยากหูจักมือทัดพัดหมายที่แต่งงานกับน้องหรือไทยนะคุณแม่ หรือไทยบ้านมาคุณแม่ครับ
<laughs> คือจังสิดอกลูกแสงมือนี่พ่อกับแม่ตื่นแต่เช้ามาปรึกษาหารือกันเรื่องการเลี้ยงงานลูกแสงนั่นละ
เออ แหวนหนู
ปรึกษาเรื่องงานลูกแสง <laughs> คุณแม่ครับ แสงจันทร์ปรึกษากับน้องกับนงแล้ว ได้มือสองคำคุณแม่
ว้าย
สองครับ
ใจตรงกันกับแม่พอดีลูกแสงเอ้ย แม่ก็ว่าเดี๋ยวมือสองคำนี่แหละลูกหลาน
มือสองคำ
เออ
เอา บอกก็ข่อยคือว่าเอามือเก่าคำ
<laughs>
ตี
แสงจันทร์ดีใจเหลือเกินคุณแม่
เฮ้ยแม่ก็ดีใจคือกันลูกแสง
คุณแม่หักลูกแสงเหลือเกิน
เฮ้ย
แสงแสงแสง
คุณแม่ ลูกแสงอยากดมด่าคุณแม่เหลือเกิน
แสงแสง แสง แสง เมียพ่อจะลูก อืมเฮ็ดหยังกับเบิ้งนะอืม
คุณแม่ครับ
เมียพ่อ
มือการมืองานคุณแม่ จัดการลมงัวลมควาย สิบโตยี่สิบโต
แสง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 ก่อนสิขางัวขาข้อยเอาสีซะเพราะว่ายามมาไหนจังหน่อยดู อืมเอาเว้าสิขาจักโตกับขารถบัน ขาแม่นเบิดคอกรถ
คือสิขาหลายเทียเท่า
สิบตัวยี่สิบตัวคนนั้น
เปียงค่าใส่ใจ
ค่าใช้จ่ายในการในงาน
เออ
ลูกแสงจะเป็นคนอ่อยขึ้นมา คุณพ่อครับ
นี่แหละครับมองก่อยพอใจมองเฮาบ่ได้เบี่ยงค่าใส่ใจ
ยังเขากับว่าได้เสียถือกับเฮาขี้ที่มากมวนพอดีนะเถ่า
เออ
พากันดีใจคักใจแน่เนาะ
ว่างไหนลูกแสง
คุณแม่ครับ
อืม
แสงจันทร์ได้ขึ้นเมื่อบ่าย เตรียมการงานมือสองคำ
เออลูกแสงเออ
คุณแม่อย่าผิดพลาดกับแสงก็แล้วกัน
ว้ายเปียบ่ปิดตกลูกหอดมือสองคำมาแกล้งบ้านแม่พี่ก็ได้ดอกลูกแสง
แสงจะล่าคุณแม่ แสงจะล่าคุณพ่อ
เออเชิญเชิญเชิญไปดีไม่โศกกลับมาหาปอนในเรื่องลูกเด้อเหลี่ยมครับเว้ย
แม่ครับผมลาครับ เชียวข่อยลา
คุณแม่ครับผมลาครับคุณพ่อครับ
เออ สุธาสุธา เออสุธาสุธา
พอ เจะอย่าลืมนะละเมื่อสองคำอ่ะ อีแม่ เจ้าหามลืมเป็นเด็ดขาดมือสองคำอ่ะ
โอ้ย แม่บ่ลืมดอกสองไปสิไปบ้าสาม
เออดีแล้ว
แม่ครับ ไปบ้านล่านะครับ
โอ้ยจะเป็นเบาหมวนหน่อย
ไปไรหมอเออพอพอ
แต่ที่ว่างไหนของเฮ็ดเงินมีเฮ็ดหยังกับบ่น่าเกลียดหรอกคันมีเงิน
เบิงสองคำห้ามลืมเป็นเด็ดขาดเข้าใจบ่ คันลืมแล้วก็ ตาย
เท่า ไม่อีหยังว่างัน
เฮ็ดจังซี่ล่ะเฒ่า
ว้าย
มันจะเมียนซอกข้อเขาเมื่อใด
มองงันแล้วมองเขาสิตายนี่จากเงินจากคำ
เฒ่า
เฮ้ย
คันคนตายแล้วกินน้ำได้บ่หึ
บ้านไหนพาเจ้าว่า
พ่อไปหาแต่จัง
เขาเอาจังสี่สักไปว่าเอิญอีไทยเอิญอีหวานใจออกมาถามเบิงซะหาหอดมือนั่นนมมันบอกเอาตายด้วยเจ้าอ่ะ
หวานหวาน หวาน ไทยไทย มึงล้างถ้วยแล้วไปออกมาหาพ่อด้วยลูก อีไทยอีหวาน เออเฝ้ามาลูกเอ้ย
ผู้ฟังพี่จ๋าจงฟังผู้ฟังพี่จ๋าจงฟังสาวน้อยคนดังยังไม่มีสองยังขาดผู้ชายมาคลองยังขาดผู้ชายมาคลองเชิญสิพี่จองหัวใจยังว่างอย่ามัวมันมาหาทางเรือไวอย่ามัวมันมาหาทางเรือไว อะไรยังไม่มีสองอะไรยังไม่มีสองเชิญสิพี่จองน้องยังสดใส ตัวน้องนี่เป็นคนลาวตัวน้องนี่เป็นคนลาวบ่ดำบ่ขาวผมยาวเปียไหลจะทำจะได้ผู้ชายไม่มองไม่มองแล้วพน้องมันจนเที่ยวรำจำทนดิ้นรนขัดสนตัวน้องไม่มีทางเดินตัวน้องไม่มีทางเดินเพราะไม่มีเงินในมือสักก้อนได้แต่อาวรณ์นอนเดียวเปลี่ยวกายได้แต่อาวรณ์นอนเดียวเปลี่ยวกาย สัจจะของผู้ชายนี่สัจจะของผู้ชายนี่บ่มีดีเว้าบ่ให้เสือบ่ได้เป็นเมียตัวฉันมองงอบ่แล้วบ่แล้วแต่พี่หลวงไว้นั่นละนาคนใจน้องนารักกันนาสัญญากันไว้รักกันนาสัญญากันไว้ผู้ใดลืมไว้ว่าเอาแล้วผู้ใดลืมไว้ว่าเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วว่าเอาแล้ว